สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันวิสาขบูชาครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิมีกบกินตะเวน คอยทะเบิงแล้วครับ มันสิแม่นอีดีบ่ ครับเวลาตอนนี้ก็สิสี่โมงแล้วพี่น้อง คอยติดตามเบิ่งว่าสิมีอีดีบ่ มันโดนสิมีเที่ยหนึ่งครับ พี่น้องรอเบิ่งกบกินตะเวนนั่นขี้ฟ้าเต็มไปหมดเลยครับ เห็นบ่น้อมื้อนี้เนาะ เบิ่งท้องไร่ท้องนาไปกัน ตรงนี้ครับทิดคองมาไถไว้นี่ตกกล้าไว้แล้วพี่น้องกล้าขึ้นแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับ สวยงามมากครับพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงกาพี่น้อง ท้องไร่ท้องนาครับ พี่น้องออก ออกมาเบิ่งไฮ่นาพี่น้องหลังจากไถหุดไว้ ไถว่านไว้แล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อ อืมมะม่วงทิดคองครับ มีประมาณสามสี่ต้นพี่น้อง ตกกาไว้กำลังไง ตาน้ำฝนครับบัดนี้ ไปไปเก็บมะม่วงพี่น้อง หลานหน่อยก็แล่นน้ำก้นเอ้ยพี่น้องเลยลูกม่วงก็โดกโดกครับ อยู่ให้แดนพอดีครับ โจ้โอ้ยหลานมา น้ำก้นครับหลานหน่อย อืมจะแกล้งกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บบักม่วงกันนี่เอาหน่วยเหลืองๆไงเนาะ อุ้ย ตกย่างคักเลยครับพุ่นอ่ะ โอ้นะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมา เบิ่งไฮ่เบิ่งนา เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่สวนครับ
ช่วยได้
บักม่วงดก เอาหน่วยหัวเหลืองๆนี่แหละ
โอเค
เดี๋ยวอีหลาถือให้ปูเด้อ
ห้ามสู้สู้ห้ามสู้สู้
เดี๋ยวอีหลาถือไว้เด้อเนี่ย นี่ครับพี่น้องนี่หน่วยเหลืองนะครับผม
อุ้มแล้ว
โอ้ยถอยออกถอยออกยางมันสิล้นใส่ลูก ถอยออกเลยนะเออ โอ้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปูทายลงก่อนให้โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่ง
ให้น้องถือ
อ่ะอ่ะอีหลาถือไว้ ถือถือถือ
ของนั่นเลย
เก็บเอาจัก สิบหน่วยพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห
ย่างเหลืองไหม ไว้ เราสิพาไปเบิ่งหน่อย
ปึ๊บอืม
ด้วย
ให้ลาถือ
โลกก็เห็นนะ
ระวังยางเนี่ยเอาถุงนั้นมาถุงบนถุงปุ๋ยบนเดี๋ยวมันโดนยาง เดี๋ยวมันจะโดนยาง
ไม่อยากเอา
โอ้ยเนาะพี่น้องเลย ลูกหลานก็ได้ วันนี้เหลืองเลยพี่น้องเลยคุณหน่วยหนึ่ง พี่น้องได้อยู่ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยครับพี่น้อง มาเด้อมากินมะม่วงกันพี่น้องเลย มะม่วงอยู่ตรงนา นี่ครับลมฝนมาแล้วเด้อพี่น้องเลย ทิดคองสีฟ้ากลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านเนี่ย ฝนครับ ฝนมือที่คือมาแล้วครับ โอ้ ดอกงามๆเลยครับพี่น้องเลย ฝนมาแล้ว ฝากคลิปนี้น้ำในเด้อพี่น้องเลย ชมทงครับ ฝนมาแล้วฝากกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ไปกินมะม่วงน้ำกันบัดพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝนไล่ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับ สวัสดีครับมาแล้วลมครับผมลมลม